สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้รายการ Volley Crazy นะคะ ก็มีข่าวของสาวสวยนะคะ อีดายองนะคะ ซึ่งเป็นคู่แฝดนักวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะคะ ซึ่งเธอนะคะก็โดนแบนจากสมาคมวอลเลย์บอลเกาหลีใต้นะคะ ในกรณีที่เธอเนี่ยมีข่าวออกมาว่าเธอไปทำการบูลลี่เพื่อนร่วมทีมสมัยมัธยมนะคะ จนทำให้เธอทั้งคู่นะคะ ทั้งแฝดพี่แล้วก็แฝดน้องนะคะ อีดายองและอีแจยองเนี่ย โดนแบนจากสมาคมเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วเธอทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลของสมาคมเกาหลีใต้ที่มีฝีมือมากเลยนะคะ เธอติดทีมชาติชุดใหญ่มาแล้วด้วยนะคะ เคยเล่นกับคิมยอนคยองมาแล้วด้วยนะคะ แต่ก็ต้องโดนแบนไปนะคะ เพราะว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาค่อนข้างซีเรียสในเรื่องของการบูลลี่มากๆเลยนะคะ และล่าสุดค่ะแฟนวอลเลย์บอลนะคะก็อยากให้เธอกลับมารับใช้ชาติอีกครั้งนะคะ แฟนวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เนี่ยถึงขนาดอยากจะเรียกร้องให้เธอทั้งคู่เนี่ยกลับมารับใช้ทีมชาติเกาหลีใต้อีกครั้ง ซึ่งต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เธอเล่นลีกต่างประเทศนะคะ เป็นลีกอาชีพให้กับทางฝั่งยุโรปนะคะ แล้วก็ล่าสุดนะคะ เธอได้เล่นลีกเดียวกันกับพรพรรณเกิดปราดมือเซตของเราด้วยนะคะ ซึ่งสังกัดภายใต้สโมสรราปิดบูคาเรสต์นั่นเองค่ะ ที่ประเทศโรมาเนียค่ะ และล่าสุดนะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สื่อในประเทศเกาหลีใต้เนี่ยได้รายงานว่าอีดายอง นักวอลเลย์บอลของเกาหลีใต้นะคะ เตรียมย้ายไปเล่นลีกอาชีพในยุโรปค่ะ ที่ประเทศฝรั่งเศสให้กับสโมสร วโรโรเลกันเน่ โดยรอการประกาศอย่างเป็นทางการจากทางสโมสรนะคะ เมื่อทำสัญญาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว และนี่นะคะก็เป็นอะไรที่ยืนยันได้แล้วว่าอีดายองนะคะ มือเซตคนสวยจากเกาหลีใต้เนี่ย เธอจะไม่ comeback กลับมาเล่นให้กับทีมชาติอย่างแน่นอน เพราะว่าล่าสุดเธอได้เซ็นสัญญากับทางสโมสรที่ประเทศฝรั่งเศสไปแล้วนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลเกาหลีใต้ก็ต้องผิดหวังไปอีกรอบนะคะ แต่เชื่อว่าไม่นานค่ะ ทีมเกาหลีใต้ก็จะกลับมาเป็นทีมอันดับต้นๆของโลกได้อีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สโมสรวโรโรโลกันเน่นะคะ เป็นสโมสรในประเทศฝรั่งเศสที่เคยคว้าแชมป์ในฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มาแล้วด้วยค่ะ บอกเลยว่าสโมสรนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ และอีดายองนะคะ เธอมีแผนที่จะเดินทางไปที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศส อย่างเร็วที่สุดนะคะ ในเดือนหน้าหรือว่าอย่างช้าที่สุดก็คือในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นนักกีฬาเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งนะคะ ที่เป็นขวัญใจแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทย แล้วก็แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกเลยเหมือนกันนะคะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ